วันนี้ได้แจก ข้าวนะคะข้าวกล่องแล้วก็ นมแมสแล้วก็น้ำดื่มน้ำสมุนไพรเวลานี้ก็ ของก็หมดแล้ว สาธุอนุโมทนากับทุกท่านนะคะ คนก็ยังมาอยู่นะคะ ของเราก็หมดแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมสาธุนะ สาธุนะคะ เนาะ คนมาเรื่อยๆนะคะ แต่ของเราก็จะหมดละสาธุค่ะ วันนี้ ก็เต็มที่นะคะแจกหมดละ
เต็มที่ครับ
ของข้าวหุงมะเขือก็แจกหมดเลย
ครับ
สาธุกับทุกท่านด้วยนะคะสาธุ
ได้เยอะแต่ไม่ได้เอาผ้าปิดจมูกมา
เขาไปเอาอะไร สาธุ อันนั้นตักข้าวเพิ่มนะ ของหมดใช่ไหม
หมดแล้วนะคะ
ขายดีขายดี สาธุ สาธุ
สาธุเจ้าค่ะ